การได้ออกเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันที่แสนพิเศษ เก็บกระเป๋าไปเที่ยวไทยกันเถอะ ประเทศไทยมีที่เที่ยวเยอะมาก ทั้งธรรมชาติที่งดงาม และวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ แบบที่ไปกันได้ทั้งปีก็ยังเที่ยวไม่หมด การท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ ย่อมมาพร้อมกับความปลอดภัย และอุ่นใจในทุกการเดินทาง การทำประกันภัยอุบัติเหตุการเดินทาง จึงมีความสำคัญและเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะช่วยให้มีความอุ่นใจไม่ต้องกังวล และสามารถรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเจ็บป่วย อุบัติเหตุ การคุ้มครองเที่ยวบิน คุ้มครองกระเป๋าเดินทางกรณีล่าช้า หรือสูญหาย คุ้มครองค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ได้รับการชดเชยค่าเสียหาย กรณีสูญเสียทรัพย์สิน และเพราะอุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องไกลตัว ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ล้วนมีความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ นอกจากประกันภัยอุบัติเหตุการเดินทางแล้ว ยังมีประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล และการประกันภัยรถยนต์ รวมถึงการประกันภัยรถภาคบังคับ หรือการประกันภัยพรบ และการประกันภัยรถภาคสมัครใจ ที่ช่วยบรรเทาความเสียหายจากอุบัติเหตุบนท้องถนน เมื่อแผนการเดินทางพร้อม การทำประกันภัยก็พร้อม เราไปลุยกันเลย ซึ่งการเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยสะดวกมาก ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหน ก็เลือกเดินทางได้หลายรูปแบบ และสำหรับทริปนี้ ผมเลือกเดินทางมาที่นี่ น่าน จุดหมายปลายทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและขุนเขา มรดกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนผ่านสถาปัตยกรรม อันงดงามทรงคุณค่า เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงความสุขในวิถีชีวิตอันเรียบง่าย ที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ สิ่งเหล่านี้คือมนต์เสน่ห์ที่ทำให้ใครหลายคนหลงรักน่าน การท่องเที่ยวในทริปนี้ทำให้ผมเรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตที่ดี คือการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเพื่อช่วยกันดูแลความสวยงามอุดมสมบูรณ์นี้ ส่งต่อไปถึงรุ่นลูกหลานของเรา และสิ่งสำคัญที่ช่วยเติมเต็มการท่องเที่ยวในทริปนี้ของผม นั่นคือการที่ผมมีประกันภัยที่เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงให้กับตัวเอง ทั้งประกันชีวิตและประกันวินาศภัย โดยเฉพาะประกันภัยอุบัติเหตุการเดินทาง ที่ทำให้ผมเที่ยวได้อย่างอุ่นใจในทุกเส้นทางเลยครับ เที่ยวสุขใจไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม พร้อมปลอดภัยมีประกันภัยทุกเส้นทาง ด้วยความห่วงใย สำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ. คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ